คือปปช.มีหนังสือมาถึงคุณชะเอม
ครับ
คุณณรงค์
คุณบุญลือ
คุณบุญลือ
ครับ
นะครับ แล้วก็ถึงคุณวัฒนาด้วย นะครับ ทั้ง 4 คนเนี่ย
ยังอุตส่าห์คิดถึงเลยนะ
ปปช.มีหนังสือมาแจ้งว่าตามที่ท่านได้เคยถูกกล่าวหาว่าทุจริตต่อหน้าที่
ครับ
นั้นเนี่ย บัดนี้ปปช.ได้ไต่สวนสอบสวนแล้ว
ครับ
ไม่พบข้อมูลความผิด นะตามที่ถูกกล่าวหานะจึงยกคำร้อง
โล่งอกไป
นะครับทั้ง 4 คนปปช.ยกคำร้องทั้งหมดนะครับเมื่อยกคำร้องเนี่ยเขาก็คือผู้บริสุทธิ์
ครับ ใช่
นะครับแต่ว่าไอ้ภาพลักษณ์หรือข่าวที่มันออกไปก่อนหน้านี้เป็น หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันเสียไปแล้วเสียไปแล้ว
มันเสียไปแล้วเนี่ย เราถามว่าสังคมจะแก้ไขปัญหานี้ให้กับคนที่ถูกกล่าวหานี้อย่างไร นะ
อืม
รวมทั้งมูลเหตุเหล่านี้เนี่ยมันนำไปใช้ในคดีความต่างๆต่อเนื่องนะฮะทั้งคดีแพ่งคดีอาญา ในศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
ครับ
นะฮะส่วนตัวผมคิดว่าเมื่อปปช.ชี้มูลความ
อืม
มีหนังสือยืนยัน
ยกคำร้องไปแล้ว
ยกคำร้องเนี่ยมันก็น่าจะเป็นข้อมูลใหม่ นะในทางคดีนะครับถือว่าเป็นข้อมูลใหม่ที่อาจจะต้อง นำเรื่องนี้ไปขอให้มีการรื้อฟื้นการพิจารณาคดี
ครับ
ในคดีความที่พิพากษาเป็นที่สุดไปแล้วเนี่ยขึ้นมาใหม่
ไอ้หน้าที่กล่าวหากันมาเรียกเราไปสอบสวน
นะครับ ครับ
สารพัดเนี่ยหน้านี้จบ
ใช่ครับ
เป็นว่าเหมือนกับไม่ได้มีการร้องพอยกไปหมดแล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ
ก็บริสุทธิ์
ถูก